ให้ปลาหมึก กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องเนาะมาพบพ้อกันนี่แหละก็สาวจิวคนเก่าคนเดิมเด้อทุกคนมากับกางเกงลายมื้อนี้ <laughs> อันพอดีได้ซื้อสาวจิวอันสาวปนีโทรมาเพิ่นไปสนุมานเพิ่นได้ซีนงัวซีนงัวมาทุกคนเลยสาวจิวก็สิเอามาปิ้งมานี่ นี่ หนึ่งกิโลนะคะสาวจิวก็ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะสาวจิวบ่ได้ไปเพิ่นก็ฝากซีนฝากไข่มาให้เด้อทุกคนเนาะขอบบกขอบใจหลายๆเด้อนะคะเพิ่นก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเฮาเนาะเพิ่นก็ฝากซีนมาให้เนาะสาวจิวก็สิมาปิ้งทุกคนเลย มีอัน อาดมีครบเด้อมีบีก็จะเฮ็ดเป็นสูตรแบบนี้ได้เลย มีเพียมีบีได้ มีเลือดอ่าลาบเลือดทุกคน
เป็นลาบเลือดเนาะ
มีบี
เป็นลาบเลือดบ่
แล้วก็ข่อยบ่มักข่อยบ่มักลาบ มีเพียนะมีแบบอันนี้เขาเอิ้นอิหยังเฮ้ย
นะ
เพียบ่
ที่อะไร
อุ้ยเพียก็จะมาเป็นมาแบบนี้นะทุกคนเห็นบ่ เพียนะทุกคนจ้าถ้าเจ้าอยากลาบข่อยก็สิซอยให้ ลาบบ่ มีซีน แล้วก็มีเขาเอิ้นอิหยังนี่เฮ้ย
อืม
ลาบไม่พออันใหม่ซ้ำนี่พอ
ผัดซีอิ๊ว
เดี๋ยวซอยซะก่อนทุกคนจ้าเนาะ ทำการซอยซะก่อน ซอยตอนนี้หน่อย อันนี้น้ำยังจ้ะน้ำละละ เอาไว้นี่ไปซอยต้มไปต้ม ของมันบริมีกระดูกได้สี่โล
อันนี้กับพี่อะไรกัน
มาก
พี่อะไร
โอ้ยอู้สำนักก็พอเลย
ว่าจะอุไว้ต้องไว้แล้วต้องอุเนาะ
อืม พอหน่อยอู้เพียซะก่อนคนละจะตีซอยซีน แล้วเราก็เองแต่ว่าจะตีซอยซีนให้เรานะทุกคน เราพอวันใหม่เรามาเพียแล้วถ้าจิ้วกระสิเอามาเออเราอู้เพียแล้วก็สิเอามาให้เด็กทุกคนนี่ซอยจับรอยทุกคนเดี๋ยวเราถามพอวันใหม่อู้เพียแล้วแล้วเราก็จะเอาเพียมามาไว้ก่อนเราจะสิทำการก้อยด้วยทุกคนจ้านะคะ ก็ยูสัปนินเอาหายแบ่งให้ ปลาหมึกนะ บ่หลายแบ่งให้
ป่าที่
ย่างเนื้อทุกคนมาแซ่บๆน้ำกันมัน อืมกำลังเกิดว่าสิไอ้กินเห็ดกินหยังกินวะพอดีได้ซีน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ถ้าจิบ่ได้ไปสนุมาสัปนี้ไปแหละพอดีเราซื้อฝากมาให้ทุกคนเลยใจดีใจดีเนาะมึงเนี่ย บ่ได้กินซีนตะเฮงเลยทุกคนเลยกินแต่กบแต่เขียดเท่านะ นี่ก็สินำไปย่างเลยทุกคนเลยหอมๆเลย ไปย่างกันทุกคนจ้ะอย่างน้อยหนึ่งจึงสิลงเตาไฟ โยนโทรศัพท์
โอ้ขัดขวางแน่เลย
ใช้เลือดจะบ่เฮ้ย
อืม
อ๋อ ปกติเฮาก็มาเลือดแล้วก่อนจะไปใส่เครื่องปรุงก่อน
ว่ามีสีสันก็อย่างนั้น ว่านั่งลง
มาทุกคน แซ่บๆน้ำกันมาเลย ก็จะเห็นยังน้อยอยู่นาน สื่อเจ้าเลยพรใจ ก็จะดูจังยังนะแล้วก็จะเห็นกับเขาพอดีรถอันนี้ผ่านมาแล้วก็จะแหละ อันนี้คู่ซันเพนซะก่อน ยังเหลือแต่ขาปีกป้าลูกว่า
ไม่ได้มั้ง
วันใหม่กินลาบเนื้อก่อนลาบ ดิบทุกคนจ้าเนาะสจิวกับซิมาพริกปิ้ง วันใหม่เรากินอัน พริกปิ้งมาเนี่ย สิไหมว้ายเพิ่นกำลังปิ้งเขียดพี่น้องนะ
อืม
วันใหม่กำลังปิ้งเขียด นะทุกคน กินน้ำกันมาทุกคนกินข้าวน้ำกัน ปิ้งซีน ก่อนน้องไทก้าก่อน กินอยู่เด้อห้ามลงมาสินะแม่สิก่อนนะ
มันนั่งเบิ่งอยู่ลุ่มนี่ มัน
โอ้ โหเลยอ่ะยังเนาะ
เออการบักเพชร
มันบ่แม่นจะเอออายสมัครเขาบ่เดินจะเอออันนั้น ปิ้งซีนพี่น้อง ผักชี
ลงกินน้ำก่อน
ตอนใหม่เรากินแล้วแล้วเรากินก้อย เบิ่งเบิ่ง เงยขึ้นแน่นานนะลูก ตอนใหม่เรากินก้อยพี่น้องไอ้ซอจิ้วปิ้งเอา ปิ้งซิด อืม อืม อืมเกือบเบิดพรใหม่กินก้อยเนื้อกินคนเดียวแล้ว กี่โมง <laughs> กี่โมงสิตกลงปากแล้วฮะเมย น้องไฮกะ ฮะ ฮะ แซ่บ ปิ้งซีน พี่น้องสจิวปิ้งเนาะเดียวกินบ่เบิดได้ แต่ว่าถ้าเป็นสตอกสตามสจิวกินหลายถ้าเป็นปิ้งซีนแล้วสจิวยอม ของดีเนาะทุกคนยอมกิน <laughs> ป้อนน้องไทก้าสจิวอิ่มแล้ว พอสจิวกินซีนได้บ่หลายเนาะกินได้น้อยหนึ่งก็อิ่มแล้วทุกคน อืมอืมน้องไทก้าก็แซ่บพี่น้องปองปายเอ้ย แซ่บบ่ฮัม แซ่บบ่ ตบมือตบมือตบมือ ตบมือ โอเคแหละทุกคนเลยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ปิ้งซี้นก็แซ่บแซ่บพี่น้องกับข้าวเที่ยงเนาะพอใหม่แล้วก็ก้อยเนื้อกินคนเดียวเรา ลาบเลือดทุกคนอย่างน้อยหนึ่งแต่ว่าสจิวบ่กล้ากินเด้อทุกคน <laughs> นะคะก็แซ่บแซ่บทุกคนเนาะอาหารเที่ยงมื้อนี้ที่แรกสจิวคิดว่าสิกินหยังเด้ตอนเที่ยงกับผู้ที่ได้แนวอยู่แนวกินเนาะทุกคนเนาะแต่ก็สจิวก็ขอขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีนะคะทางอำนาจเจริญเพิ่นฝาก ซี้นแซ่บๆมาให้เนาะฝากซี้นสจิวบ่ได้ไปถึงบ่ได้ไปเพิ่นก็ยังฝากเนาะโดยความเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นก็ฝากซี้นมาเนาะทุกคนเนาะสจิวก็ มาปิ้งกินเนาะก็แซ่บแซ่บนะคะขอบคุญขอบคุณเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อมีแต่ความสุขความเจริญเนาะขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญเด้อนะคะโอเคละถ่ายสุดสุดท้ายนี้เนาะสจิวกับบ่มีหยังเนาะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะส่องสาวจิวหรือว่าส่องบ้านนาผาสุกนั่นเองเนาะแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุขคนคือกันเด้อมีแต่โศกแต่ไซเนาะมีแต่โลกตลาบมีแต่โศกแต่ลาภหลั่งไหลเข้ามาเนาะร่ำร่ำรวยกันทุกคนเด้อนะคะสบายดีเด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าค่ะ ฮะ